สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ยามเช้าๆมื้อนี้ยายทองสิพามาเฮ็ดกับข้าวกิน เฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ยายทอง สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าว อ่อมไก่ อ่อมไก่ ใส่อัน มันฝรั่งพี่น้องนี่สิอ่อมไก่ มีอิหยังแหน่ที่ยายทองสิเฮ็ดใส่กะ ตำพริกใส่ หัวหอมตะไคร้เนาะนี่พริกหยาบเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็ มีหัวหอม มีต้นหอมมีดอกมีหัวหอมเนาะสิอ่อมใส่ไก่ว่าซั่นเถาะอ่อมลาวอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง อันยายทองก็ สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวกิน เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา แล้วก็มีรสดี กับผงนัวนั่นล่ะพี่น้องใส่แล้วแต่ผู้มักแซ่บมักสดมักแซ่บๆใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนั่นล่ะพี่น้อง อันตามยายทองไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะยายทองก็ตั้งไฟไว้แล้วเฮ็ดแบบอีสานบ้านๆเฮานี่ล่ะ ยายทองสิพาพี่พาน้องไปอ่อม ไก่ใส่มันฝรั่ง กิน ตามยายทองไปเลยพี่น้อง คั่วไก่ก่อนพี่น้องคั่วไก่ คั่วไก่ คั่วไก่ใส่พริกก่อนพี่น้องคั่ว อ่อมไก่คั่วให้น้ำมันไก่มันออกเราก็ มาอ่อมพี่น้อง คั่วให้น้ำมันไก่มันออกพี่น้อง น้ำใส่จักหน่อย น้ำใส่นะพี่น้อง เพื่อน้ำไก่มันออก ก็ต้มไปอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่อมไก่ ปิดฝา <coughs> ใส่รสดีเข้าไปนะพี่น้อง ปรุงเครื่องไว้ มาใส่ฝรั่ง มันฝรั่งจ้ะพี่น้อง ใส่มันฝรั่งเนาะ ฝรั่งนี่มันสิสุกยากเนาะพี่น้อง เราก็ใส่ ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อความผู้ใดมักน้อยมักหลายเนาะพี่น้อง ใส่น้ำไปหน่อย ใส่อ่อม น้ำมันอาจจะออกสีเหลืองเนาะพี่น้อง สิซดน้ำ ให้ซดน้ำ สิออกประมาณนี้ล่ะพี่น้องอ่อม แล้วแต่คนมักกินน้ำ ยายทองก็มักซดน้ำ รออีกสักพักหนึ่งให้อันนั้นมันเปื่อยพี่น้อง มันฝรั่งเปื่อยก็ใส่หอมกระเทียม ใส่หอมต้นหอม ปรุงรสเนาะพี่น้อง พี่น้องสุกแล้วเรียบร้อย ตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ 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 อ่อมอันมันฝรั่งใส่ไก่บ้านเฮา ใส่หอม ใส่หอม ตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ มันฝรั่ง มันฝรั่ง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง หอม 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 ซิม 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 ซ้อนก่อน พี่น้อง ซ้อน ซ้อน มันฝรั่ง นิ่มเหนียวดี พี่น้อง ซิม ปรุงเครื่องเรียบร้อย อุ้ย แซ่บคัก มันฝรั่ง อ่อม ใส่ไก่ ใส่ต้นหอม หัวหอม หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง แซ่บอย่างคัก แซ่บ พี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บพี่น้อง แซ่บ ไปละพี่น้อง ซิมให้เบิ่งส่ำนี้ เฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้ อัน <coughs> เฮ็ดเหมือนกันตอนนี้ อันเสียงเพิ่นเปิดเพลงก็เลยดับไว้ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ ไปละพี่น้อง อันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดอัน <coughs> กระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายทองเนาะ สิได้มีกำลังใจเนาะพี่น้อง ไปละพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะ